เราก็รู้อยู่แล้วว่ามัน12ต่อ32จะบอกทำไมเนี่ยใครเอาไปใช้ก็บ้าแล้วเหมือนกันเนาะเอาเลขไม่สวยไปใช้งานเลขสวยๆมีไม่เอาไปใช้นะฉะนั้นเราอย่าใช้ค่าที่เขาให้มาหรอก เอามาอย่างละ50กรัมเธอว่าใครหมด ใครใช้เยอะ งั้นออกซิเจนหมดแน่นอนก็เทียบเลย50กรัม ออกซิเจน อ่ะคูณไป กรัมออกซิเจนกับกรัม คาร์บอนไดออกไซด์เทียบได้ไหมครับ ตรงนี้ใส่อะไรดี กี่กรัมออกซิเจนเป็นกี่กรัมคาร์บอนไดออกไซด์32กรัมออกซิเจนได้คาร์บอนไดออกไซด์ทั้งหมด เฮ้ยนั่นมันคาร์บอนต้อง44เนี่ยเสร็จแล้วง่ายไหม กรัมออกซิเจนต่างกันไป เนาะ นะได้อย่างนี้ถูกไหม275หาร4นะเรียบร้อย โอเคนะครับ ไม่ลบนะ แล้วก็เป็นการบ้านนะครับการบ้านวันนี้ก็คือ เนี่ยครับ ตั้งแต่ข้อหน้า33นะข้อ38เป็นต้นไปเลย มีไม่เยอะเลยมีนิดเดียว38 39 40 41 42 34 45 46แค่นี้ครับนะการบ้านก็หน้า38จนหมด